สิ่งแรกที่เราถามเลยคือเจ็บไหม ปวดไหมขอดูแผลหน่อย ไรผมเรามันไม่เท่ากันเรื่องไรผมเนี่ยมันจะทำให้หน้าเรามีมิติอ่อนเยาว์มือเบา แล้วก็ไม่มีแผลเลยคนที่เคยปลูกผมแล้วแบบขอดูข้างหลังหน่อยรู้เลยว่าคนที่ขอดูข้างหลังคือคนที่เคยปลูกผมมาก่อนคือเขาก็
มีปัญ
happy กับข้างหน้าแต่ว่าจะเป็นด้วยเทคนิคสมัยก่อนเนาะเราก็แบบเราโชคดีที่ว่าเราทำช้าจังดีแล้วแหละที่ว่าไม่งั้นคือคงยังไม่มีเทคนิคแบบนี้ที่บอกนอกจากจะผลลัพธ์ตรงนี้ต้องดูระยะยาวจากด้วยว่าแบบว่ามันทิ้งแผลอะไรอย่างนี้ไว้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ การรักษาเรื่องผมการวางแผนสำคัญมากมากมากๆเลยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะว่าความเป็นจริงอ่ะการรักษาเรื่องผมอ่ะมันคือการชะลอวัยผมแบบหนึ่งซึ่งปกติแล้วอะผมเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาแค่วันนี้เวลาผ่านไปแล้วผมอาจจะมีปัญหามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช
ซึ่งเราอ่ะไม่อ่ยากเห็นภาพนั้นหรอกดังนั้นในการรักษาครั้งนี้เราจะเป็นการรักษาที่อยากจะให้มันเป็นการดูแลผมในระยะยาวไปด้วยเลยค่ะ
อันนี้คือแบบขอทั้งชมแล้วก็ขออวยแล้วขอบคุณด้วยจริงๆก็มีกำลังใจในการทำงานต่อไปโอ้โหมีความมั่นใจมากขึ้นใช่
ค่ะ